แกงปูอ่ะแกง
ไฟแรงมาก ไฟแรง
แม่นะ
ครับ แล้วเอาน้ำยังซีอิ๊วยัง โอเค
ไอ้ผัดจะอื่นต่อไหมไอ้
ชิมน้ำดิ อืมดี
ดีไหม
ดี ให้เปิดน้ำมันหอยคนใหม่มาหน่อยสิ น้ำมันหอยหมด อันนี้ผัดยอดฟักแม้วครับ อาหารประจำชาติเขาค้อ อ๋อหมดมาแล้วเหรอ เต้าเจี้ยวน้ำมันหอย น้ำซุปนิดนึง จบ กระทะร้อนแล้วครับเหมือนเดิมน้ำมัน แน่นอนครับผัดผัดผักต้องไฟแรงใช่ไหมฮะผัดถ้าผัดถ้าผัดไฟไม่แรงผักมันดำมันเหนียว แล้วเรายิ่งผัดนานก็เหนียวเราผัดไม่นานเท่าไหร่ ผัดเพื่อ เพื่อให้มันแบบพอสุกแค่นั้นเอง โอเค พร้อมนะครับ เนี่ยมันหอมควันพวกนี้แหละครับเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ก็หอมควันพวกนี้เนี่ยเนี่ยแต่ผมจะทำอย่างนี้เห็นไหมนี่นะ เนี่ย
อืม
เบิร์นไฟ พอ อีกกระทะหนึ่ง ต้องขยันล้างกระทะด้วยนะครับ เพราะว่ากระทะมันร้อนมากถ้าเรา กระทะไม่สะอาดปุ๊บเดี๋ยวมันไหม้ มันเป็นขี้กระทะใช้คำนี้ดีกว่ามันก็จะไปติดอาหารจานอื่น อ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า ฉะนั้นคนทำกระทะจีนเนี่ยต้องมีความรักมัน อยู่กับหน้าเตาจีนร้อนๆแบบนี้ฮะ ต้องอยู่กับมันแต่ว่า แล้วก็ ต้องเป็นคนใฝ่รู้อ่ะเพราะอาหารจีนไม่มีเรียนครับ อาหารไทยมีคอร์สเรียนอาหารฝรั่งมีคอร์สเรียนอาหารญี่ปุ่นมีคอร์สเรียนแต่อาหารอาหารอาหารไทยอาหารจีนไม่มีคอร์สเรียนต้องเป็นคนครูพักลักจำเป็นคนชอบศึกษา ชอบใฝ่รู้ว่างั้นเนี่ย เนี่ยเทคนิคต่างๆเนี่ยเราต้องเป็นคนใฝ่รู้ต้องสมัยก่อนก็อ่านหนังสือเยอะ แต่สมัยนี้มีช่องทางลัดขึ้นคือ YouTube YouTube ไทย YouTube ต่างประเทศก็แล้วแต่เราเป็นคนทำตัวไม่เป็นไม่ทำตัวเป็นน้ำชาล้นถ้วย พร้อมรับใหม่เสมอ แล้วเราจะเป็นเชฟที่ดี ถ้าเราทะนงตนกูเก่งจบ บางทีบางอย่างมันมันเรียนรู้ได้ไม่มีวันจบสิ้นเลยฮะ โอเค พร้อมไหมครับ เชิญครับ มันหอมตรงนี้แหละ นะเนี่ยนะ ใช่เนี่ยเทคนิคเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าทำเร็วๆผมไม่ต้องอธิบายคนก็จะไม่รู้หรอก ใช่ไหมก็ผัดผัดไปแต่จริงๆเนี่ยเราผมพยายามที่จะทำให้มันมาอย่างเงี้ยฮะ เพราะตรงนี้มันเป็นช่องไฟมาครับฮะ นะ นี่ ครับ